สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังและรับชมนะครับข่าว3 TV นะครับผม สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ประเด็น จะมีอีกไหมนะครับเงินเยียวยา นะครับผม ก็ เป็น คลิปวิดีโอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาเนาะ ที่ตอนนี้มีกระแสเกี่ยวกับเรื่องของ ซื้อเรือดำน้ำไปนะครับ ก็หลายๆคนก็คงคิดว่าไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมเงินเยียวยาตรงนี้ นะครับผม พ่อแม่พี่น้องหลายคนที่ท่าน เดือดร้อนจากโควิด ช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับบางคนก็ตกหล่นไปได้เงินเยียวยาได้ไม่ครบ บางคนก็ไม่ได้เลยนะครับผมเงินเยียวยา ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับประเด็นนี้นะครับว่าจะมีอีกไหมนะครับเงินเยียวยา ก็3ท่านนี้นะครับ คุณแรกนะครับท่านแรกนะครับ คุณพิธานะครับผม แนะ นะครับผมเร่งจัดกรอบพรบเงินกู้อีก600,000 ล้านบาทเยียวยาแรงงานที่ตกหล่นนะครับผม เขาก็เคย พูดเรื่องนี้เสนอไป เมื่อ ต้นเดือนที่แล้วนะครับเนาะ ก็เกี่ยวกับ พิธานะครับแนะรัฐบาลกำหนดวัตถุประสงค์ใช้พรบเงินกู้ที่ใช้อุดช่องว่างสังคมและรูรั่วของเศรษฐกิจจากโควิดนะครับป้องกันใช้งบประมาณ ซ้ำซ้อนนะครับ เอื้อทุจริตนะครับเร่งจัดกรอบงบที่เหลือ อีก600,000 ล้านบาทรับมือระบาด รอบ2เยียวยาแรงงานตกหล่น28 ล้านคนวงเงิน 3,000 บาทนะครับเขาก็ได้เสนอไปนะครับแต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า รัฐบาลหรือครม.เนี่ย จะเห็นชอบหรือเห็นด้วยหรือเปล่านะครับผมกับ เงินเยียวยาตรงนี้นะครับ ก็คุณพิธา ก็ได้แนะและเสนอไปนะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เสนอไป เนาะ แต่ก็มีพอให้พวกเราลุ้นกันนะครับว่า เงินเยียวยา จะมีอีกไหมเนาะ คนที่2นะครับท่านที่2ก็เป็นคุณ พี่เต้ของเรานะครับ มงคลกิตินะครับผมคนนี้ผมชอบมากเลย ตัวฮาเลย <laughs> ก็เขาได้ชี้แจงเอาไว้ด้วยครับระบุไว้นะครับเต้เชื่อ เลื่อนซื้อเรือดำน้ำจีนเข้าใจชี้จ่าย 5,000 3 เดือน ได้ 1.5 ล้านคนก็ เขาพูดเหมือนแซะไปกับรัฐบาลเนาะว่า ถ้าเอาเงินที่ซื้อเรือดำน้ำเนี่ยมาจ่ายเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อนเนี่ย มันสามารถจ่ายได้ 5,000 บาท 3 เดือนเลยนะ และจ่ายได้สูงสุดเนี่ย1 ล้านกว่าคนเลยนะครับ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่า ผมเชื่อว่าการเลื่อนซื้อเรือดำน้ำออกไปสักระยะหนึ่งเนี่ย จีนเขาเข้าใจและใจกว้างพอ เพราะสถานการณ์รายรับ ในประเทศไทยวิกฤตนะครับ และจะไม่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแน่นอน เงิน 20,000 กว่าล้านเนี่ย จ่ายให้คนตกงานได้เดือนละ 3,000 บาท ขออภัยครับ จ่ายให้คนตกงานได้ 3 เดือนเดือนละ 5,000 บาท ได้เป็นจำนวน 1 ล้านกว่าคนเลยนะครับผม ก็นะครับ อย่างไรก็ตามในประเด็น ว่างบประมาณไอ้ 20,000 กว่าล้านเนี่ยหากนำไปจ่ายให้คนตกงาน หรือเยียวยาประชาชนนั้นในวันเดียวกันนี้นะครับ นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะครับผมคือท่านนี้นะครับ เขาก็ได้ พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่า ถ้าเอาเงิน ซื้อเรือดำน้ำ2ลำเนี่ย 20,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ สามารถแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือน รวมเป็น 15,000 บาทได้เพิ่มอีก 1 ล้านกว่าคนเลยนะครับผม หรือนำไปลงทุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้มาก นะครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพโดยเร่งด่วนนะครับคุณ อนุสรณ์ก็ได้ แซะเข้าไปอีกเช่นเดิมนะครับผม ก็เดือดดาลกันทีเดียวนะครับ ก็ทั้ง3ท่านนี้นะครับ ก็ได้เสนอหรือชี้แนะ ให้กับ เหล่าครม.นะครับผมหรือเหล่ารัฐบาลนะครับ ให้พิจารณานะครับว่า ควรจะทำอย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับผมเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องหลายคนก็เดือดร้อนนะครับเงินเยียวยา ก็ไม่ได้นะครับ กลุ่มตกหล่นสถานะที่มีสีเขียวบางคนก็ ไม่ได้ทั้งที่สถานะสีเขียวแต่ก็ยังไม่ได้รับ นะครับ แต่ก็มีข่าวคืบหน้าเหมือนกันนะครับว่า ทางรัฐบาลยืนยันแน่นอนนะครับขอไปครับทางโครงการเราไม่ทิ้งกันก็เป็นยืนยันที่แน่นอนนะครับว่าใครที่มีสถานะสีเขียวแต่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยหรือเป็นกลุ่มตกหล่นเนี่ย จะได้เงินเยียวยาแน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปส่วน อีก10หรือประมาณอีก2อาทิตย์ก็จะเข้าเดือนใหม่แล้วเนาะ ก็เป็นเดือนกันยานะครับผม ก็ จะมี ข่าวเกี่ยวกับ เงินเข้าเหมือนกันนะครับ เงินเข้าเดือนกันยายน7รายการนะครับผมเข้าบัตรผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอเอาไว้แล้วสามารถไปรับฟังและรับดูได้นะครับก็เป็นเงินเข้าเดือนกันยายน7รายการ จะมีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ7รายการนี้มีอะไรบ้าง ไปตรวจสอบสิทธิ์กันได้นะครับอย่าให้สิทธิ์ของท่านตกหล่นนะครับ ก็คลิปเก่าๆผมทำเสนอเอาไว้อย่างดีเลยเนาะเกี่ยวกับพวกเงินเยียวยาตอนเนี้ยนะครับไปรับฟังกันได้ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเยียวยาเงินข่าวปลอมนะครับข่าวบิดเบือนนะครับ เพราะตอนนี้นะครับสำหรับในเดือนนี้นะครับ เงินเยียวยาเนี่ยไม่มีความเป็นจริงเลยนะครับเป็นข่าวบิดเบือนทั้งสิ้นนะครับสำหรับในเดือนเนี้ยที่จะหมดไปเดือนเนี้ย ตอนนี้ที่มีข่าวแว่วๆมาไม่แว่วหรอกน่าจะเป็นที่ยืนยันละวันที่31เนี่ยนะครับจะมีเงินประกันสังคมมาตรา33โอนเงินเข้ามาเนาะ 15,000 บาทนะครับ สำหรับผู้ตกงานว่างงานนะครับหรือมาตรา33เนี่ย จะได้ 15,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับวันที่31นี้ส่วนเงินเยียวยาที่บอกว่าแจก 5,000 บาท นะครับผม สำหรับในเดือนนี้ไม่เป็นความจริงข่าวบิดเบือนทั้งสิ้นนะครับไม่เป็นความจริงเลยนะครับผมก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเนี่ย เหตุผลทำไมไม่แจกเงินเยียวยานะครับก็สำหรับในเดือนสิงหาคมนะครับ แจก 5,000 ต่องวด4อันนี้ก็เป็นข่าวบิดเบือนไม่เป็นความจริงนะครับแจกเงิน 2,000 ใครได้ 15,000 แล้วได้อีกอันนี้ก็เป็นข่าวบิดเบือนไม่เป็นความจริงนะครับ อันนี้อีกครับชงเยียวยาต่อ 15,000 บาทไม่มีทั้งสิ้นนะครับไม่มีชงอะไรทั้งสิ้น นะครับ เพิ่งซื้อเรือดำน้ำไปจะเอาเงินไหนมาล่ะชงบ้าชงบออะไร ไม่จริงนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ ไม่เป็นความจริงครับเงินเยียวยาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาที่เป็นข่าวบิดเบือนทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่เลยนะที่ผมทำเอาไว้นะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับคาดหวังที่จะได้รับเงินส่วนนี้นะครับ โดนเขาหลอกนะครับผมไม่เป็นความจริงเลย นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอเช้านี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามข่าว3 TV นะครับผม ก็จะนำเสนอข่าวที่ เป็นความจริงนะครับไม่บิดเบือนนะครับมีแหล่งข่าวอ้างอิงที่มานะครับผม ก็สำหรับวันนี้เช้านี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ